คุณผู้ชมครับไฟไหม้รถโดยสารกรุงเทพ ไฟลุกท่วมเลยครับ ตำรวจที่สภ.สุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับได้รับแจ้งว่ามีเหตุไฟไหม้รถทัวร์โดยสารบนถนนสายห้าศูนย์สองหรือว่าถนนอรุณประเสริฐบริเวณปากทางเข้าบ้านเลิง บ้านยางเลิงนะครับ อยู่ที่ตำบลดอกไม้อำเภอสุวรรณภูมิหลังจากได้รับแจ้งก็ไปกันแล้วครับ ไปถึงก็พบรถทัวร์โดยสาร ออกมาจากกรุงเทพเมื่อคืนนี้ปลายทางก็จะไปที่อำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดมีผู้โดยสารมาเต็มคันประมาณสามสิบคนขณะที่รถมาจอดส่งผู้โดยสารใกล้ๆกับที่เกิดเหตุแล้วก็กำลังจะเคลื่อนตัวออกไปอย่างช้าๆประมาณสักสามเมตรเอ่อประมาณสักสามสิบเมตรนะครับก็ได้มีมอเตอร์ไซค์รับจ้างที่อยู่ปากทางเนี่ยขับมาด้านข้างรถแล้วก็คอเรียกให้รถหยุดบอกว่าไฟไหม้ตอนท้ายรถ นะครับ เนี่ยครับ จากนั้นคนขับ จึงได้หยุดรถและก็ลงมาตรวจดู ก็พบว่าเพลิงกำลังลุกไหม้ในห้องเก็บของชั้นล่าง นะครับซึ่งก็จะมีแบตเตอรี่อยู่หลายลูกทั้งแบตเตอรี่ที่ใช้ในการติดเครื่องยนต์และก็แบตเตอรี่ที่ใช้กับเครื่องปรับอากาศภายในรถจึงรีบเปิดประตูแจ้งให้ผู้โดยสารลงจากรถแล้วก็พาเอาถังดับเพลิงในรถนี่ฉีดดับไฟชาวบ้านที่อยู่ใกล้ๆกันก็เอาถังน้ำบ้างเอาสายยางเข้ามาช่วยกันฉีดดับเพลิงจนเพลิงสงบครับผู้โดยสารลงจากรถทุกคนปลอดภัยทรัพย์สินผู้โดยสารไม่ได้รับความเสียหายครับแต่สกปรกจากฝุ่นของสารดับเพลิงอยู่บ้าง อันนี้ ก็เป็นเหตุระทึกแล้วครับอืม เดชะบุญไม่มีใครเป็นอันตรายถึงแก่ชีวิตนะครับ